หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาหนึ่งประเด็นที่คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตจากเหตุประทะชายแดนไทยกัมพูชา โดยเจ้าหน้าที่รัฐทหารตำรวจจะได้รับ 10 ล้านบาท ส่วนประชาชนนั้นได้รับ 8 ล้านบาท ซึ่งรายละเอียดในประเด็นดังกล่าวนั้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีมติเห็นชอบมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ประทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงของวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีการอนุมัติเงินเยียวยาสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพรายละ 10 ล้านบาท และประชาชนรายละ 8 ล้านบาท ในขณะที่ผู้ได้รับบาดเจ็บก็จะได้รับผลการช่วยเหลือตามระดับความรุนแรงสูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาทต่อราย รวมวงเงินเยียวยาที่มีการอนุมัติไปนั้นกว่า 404 ล้านบาท ซึ่งครอบคลุมทั้งเจ้าที่และประชาชนใน 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ส่วนทางด้านรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยก็ระบุนะคะว่ารัฐบาลขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและยืนยันเดินหน้าแก้ไขผ่านสันติวิธีพร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข่าวปลอมเพื่อป้องกันการบิดเบือนข้อมูลที่อาจกระทบต่อความมั่นคงของประเทศและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน